ในช่วง 1960 ของการเสด็จเยือนต่างประเทศ โลกจับจ้องความงดงามของผ้าไหมไทย ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระวิริยะอุตสาหะ พระองค์ได้ทรงรังสรรค์ชุดไทยพระราชนิยม และได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามแห่งราชสำนัก ที่มอบความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของชาติให้กับคนไทย ผ้าไหมไทยเป็นเพียงผ้าทอพื้นบ้าน เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตในชนบทที่เรียบง่าย แต่มีมนต์เสน่ห์ ทว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อพระราชินีผู้ทรงมีวิสัยทัศน์ ตัดสินพระทัยที่จะใช้ผืนผ้านี้เป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมสู่สากล ช่วงทศวรรษ 1960 โลกต่างจับจ้องการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกา และ 14 ประเทศในยุโรป ครั้งนั้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงมีพระราชประสงค์อันแน่วแน่ ที่จะเผยแพร่ความงามของผ้าไหมไทย และภูมิปัญญาอันเป็นมรดกของชาติ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระองค์มิได้ทรงเลือกฉลองพระองค์ที่มาจากธรรมเนียมตะวันตกเท่านั้น แต่ทรงมอบหมายให้ผู้เชี่ยวชาญและดีไซเนอร์ชาวไทย ศึกษาข้อมูลพื้นฐานจากประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และประเพณีไทยอย่างลึกซึ้ง เพื่อรังสรรค์ฉลองพระองค์แปดองค์ต้นแบบ ที่สามารถเป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติไทยสำหรับสตรีในโอกาสต่างๆ จากความวิริยะอุตสาหะอันนี้เอง ได้ก่อกำเนิดสิ่งที่โลกรู้จักในนาม ชุดไทยพระราชนิยม ชุดไทยพระราชนิยมทั้ง 8 แบบ ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อความเหมาะสมในแต่ละโอกาส และได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามแห่งราชสำนักไทยตลอดกาล สำหรับงานพิธีการชั้นสูง หรือพิธีราชาภิเษก ทรงฉลองพระองค์ชุดไทยจักรพรรดิที่ใช้ผ้าไหมยกทองอย่างหนา และห่มสบายถึง2ชั้น เมื่อต้องเสด็จไปงานราตรีที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่านั้น ชุดไทยศิวาลัย ที่มาพร้อมเสื้อคอกลมแขนกระบอก และห่มสบายกรองทองทับ ได้สะท้อนความงดงามตามแบบฉบับราชสำนัก ส่วนชุดไทยจักรี ได้รับความนิยมในการสวมใส่ในงานราตรี ที่ต้องเปิดเผยความงดงามของผ้าทอด้วยการห่มสบายเฉียง ผ้าไหมที่ใช้ในการตัดเย็บฉลองพระองค์เหล่านี้ มาจากโครงการส่งเสริมการทอผ้าทั่วประเทศ ที่พระองค์ทรงอนุรักษ์ลายโบราณ และสนับสนุนการผลิต สำหรับการปฏิบัติพระราชกรณียกิจในเวลากลางวัน หรือการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอย่างเป็นทางการ ทรงเลือกชุดไทยจุตรดา ซึ่งตัดเย็บจากผ้าไหมพื้นเรียบ ที่สื่อถึงความเป็นมืออาชีพและความสง่างามแบบไม่หวือหวา ในทางกลับกัน ชุดไทยดุสิตที่มีเสื้อคอกว้างปักเลื่อมและมุกอย่างวิจิตร แสดงให้เห็นถึงการปรับใช้ผ้าทอให้เข้ากับกระแสแฟชั่นสากลได้อย่างลงตัว ชุดไทยแต่ละแบบไม่เพียงแต่ทำหน้าที่เป็นเครื่องแต่งกาย แต่ยังเป็นสื่อทางวัฒนธรรมที่ถ่ายทอดเรื่องราวของผ้าไหม ที่ผ่านการฟื้นฟูอย่างพิถีพิถันจากภูมิภาคต่างๆของไทย ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผ้าไหมไทยก้าวสู่สถานะสูงสุดของวงการแฟชั่นโลกก็คือ การที่พระองค์ทรงเลือกใช้ยุทธศาสตร์การทูตทางศิลปะ ทรงโปรดเกล้าให้บีแอร์บังแมง นักออกแบบชาวฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผู้นำด้านโค้ดกูตูในปารีสขณะนั้นนำผ้าไหมไทยมาตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์ การตัดสินใจที่กล้าหาญนี้ ถือเป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่า ผ้าไหมไทยมีคุณภาพและความสง่างามทัดเทียมกับวัสดุชั้นนำใดๆในโลก การที่พระราชินีทรงฉลองพระองค์ชุดที่ตัดเย็บจากผ้าทอที่ทรงสนับสนุนอยู่เสมอ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจและยกระดับคุณค่าของผลิตภัณฑ์เหล่านั้นโดยอัตโนมัติ ทำให้ผ้าไทยกลายเป็นสัญลักษณ์ระดับโลกของอัตลักษณ์ไทย เช่นเดียวกับผ้าไหมแพรวา ที่ได้รับการฟื้นฟูจากชุมชนชาวผู้ไทย ซึ่งเดิมใช้เพียงเป็นผ้าห่ม แต่ด้วยการพัฒนาให้ขยายหน้าผ้าให้กว้างขึ้น และการนำไปตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์ที่สง่างาม ผ้าแพรวาได้กลายเป็นอัญมณีแห่งไหมไทย ที่ใช้เทคนิคการทอที่ซับซ้อนและงดงาม การรื้อฟื้นนี้ไม่ใช่แค่อนุรักษ์ แต่คือการมอบชีวิตใหม่ให้กับงานศิลปะเหล่านั้น เพื่อเป็นแหล่งเก็บรักษาและเผยแพร่มรดกอันล้ำค่าเหล่านี้
พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ จึงถูกจัดตั้งขึ้นภายในหอรัษฎากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวัง ที่นี่คือศูนย์กลางการเรียนรู้และจัดแสดงฉลองพระองค์ที่ทรงคุณค่า ซึ่งเป็นพยานหลักฐานถึงความสำเร็จของการทูตแห่งแฟชั่นที่พระองค์ได้ทรงนำทางไว้
มรดกแห่งผ้าไหมไทยยังคงสืบสานต่อมาถึงปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พัฒนาลวดลายผ้าไทยให้เข้ากับยุคสมัย เพื่อให้ผ้าไทยสามารถสวมใส่ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญยิ่งคือ การผลักดันสู่แฟชั่นแห่งความยั่งยืน โดยการสนับสนุนการใช้เส้นใยและสีย้อมจากธรรมชาติ ทำให้ผ้าไทยมีจุดยืนที่แข็งแกร่งในตลาดโลกที่ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อม ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ถักทอด้วยความวิริยะอุตสาหะ ทำให้ผ้าไทยเปลี่ยนจากงานฝีมือท้องถิ่นสู่การเป็นศิลปะชั้นสูงและเครื่องมือการทูต เพื่อเป็นการตอกย้ำคุณค่าทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้นี้ ประเทศไทยกำลังดำเนินการเสนอชุดไทย ให้ยูเนสโกพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกโลกทางวัฒนธรรม ในปี 2569 นี่คือมรดกของผ้า ที่ไม่ใช่แค่เพียงผืนผ้า แต่คือความสง่างาม ความแข็งแรง และเรื่องราวของพระราชินี ที่ทรงสวมใส่ความภาคภูมิใจของชาติไว้บนพระวรกาย เพื่อให้โลกได้เห็นและชื่นชมตลอดไป